8 วันติดกับบาสเกตบอล NBA Final ทั้งตะวันตกและตะวันออก ยังไม่พลาดแม้แต่เกมเดียว ก็เมื่อวานนี้ให้ไปต่อทางด้านอินเดียนาเพเซอร์ก็สามารถเปิดบ้านครับเกนบิดฟินเฮาส์เอาชนะนิวยอร์กนิกไปได้ อย่างขาดลอย 9 แต้มตรงนี้ผมว่าถือว่าขาดลอยนะครับ ก็เมื่อเช้านี้ครับได้หัวใจสำคัญของทางด้านเจ้าบ้านอย่างไทริสแฮลิเบอร์ตันทำทริปเปิลดับเบิลเมื่อเช้านี้ฟอร์มโคตรโหดเลย มีระดับ 32 แต้ม 12 แอสซิสต์และ 15 รีบาวด์แล้วได้พระรองอย่างปาสคาลเซียแค่กลับมาโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นอีกครั้งครับเมื่อเช้านี้กดระดับ 30 แต้ม ก็ถือว่ามาได้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆ ส่วนทางด้านนิวยอร์กนิกเองครับก็เหมือนเดิมพระเอกของทีมก็อย่างจาเลนบรันสันก็กดระดับ 30 คะแนนทำให้ตอนนี้ทางด้านอินนาเพเซอร์เนี่ยขึ้นนำซีรีส์ 3-1 เกม และนัดหน้าเนี่ยจะกลับไปเล่นที่บ้านของนิวยอร์กนิกแพ้ไม่ได้แล้ว ขอแสดงความยินดีกับใครที่ไปตามตัวเน้นตัวเต็งตัว VIP ผมด้วยแล้วกัน 8 วันแล้วที่ทำให้ FC ทุกท่านได้สดชื่นได้หวานฉ่ำและยามใจกันไป วันนี้เป็นวันที่ 9 ก็ต้องบอกว่ามีความกดดันไม่น้อย ในการที่จะรังสรรค์ผลงานออกมาในวันนี้ เพราะว่าณเวลานี้8 วันเนี่ยผมถือว่าผมเดินทางเนี่ยมาไกลมากแล้วนะวันนี้เป็นวันที่ 9 ถ้า ใครเนี่ยยังมีศรัทธายังจะตามอยู่ ก็เดี๋ยวเรามาฟังกัน ส่วนใครคิดว่ามันมาไกลเกินไปแล้ว อยากจะสวนผมในวันนี้ก็สามารถทำได้ไม่ว่ากัน วันนี้นะครับเรามากันที่สนามเพคอมเซ็นเตอร์รังเหย้าของโอคลาโฮมา Thunder ซิตี้ นัดล่าสุดครับก็ บุกไปเอาชนะมาได้ แบบเฉือนๆครับ 128-126 วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่าง OKC จะปิดจ็อบปิดเกม ส่วนทางด้านวูฟเองวันนี้ต้องถามว่ามาเยือนเนี่ยด้วยสภาพจิตใจดีแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้ครับพวกเขาเนี่ยหลังพิงฝาแล้ว แพ้ไม่ได้เด็ดขาดเลย แพ้นี่คือร่วงทันที แล้วอย่างหนึ่งอ่ะตอนนี้ทีมเขาก็เป็นรองด้วยครับ เรทเปิดมาวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่าง OKC ต่อที่ 7 แต้ม 7.5 ผมมองว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ได้แรงเกินไปนะกับการเล่นในบ้านและฟอร์มการเล่นแบบนี้ ที่ผ่านมา 2 เกมที่บ้านของ OKC เองเนี่ยก็ทำให้เห็นแล้วว่าชนะแบบเกินแฮนดิแคปทุกเกม มาวันนี้ครับผมก็ยังมีความเชื่อมั่นว่า OKC เองเนี่ยน่าจะปิดจ็อบปิดเกมในเกมนี้ คงไม่อยากไปยืดเยื้อ ในเกมที่ 6 7 แต้ม 7.5 แล้วแต่นักลงทุนจะเลือกไป แต่ผมนะครับมีความมั่นใจว่าวันนี้ OKC ครับนำโดยคิวอเล็กซานเดอร์ จะพาพลพรรคลูกทีมวัยหนุ่มของเขาเนี่ยปิดฉากเกมได้อย่างแน่นอน พร้อมกับแฟนๆส่งเสียงเชียร์วันนี้ แล้วเข้าไปยืนรอระหว่างนิวยอร์กนิกกับเพเซอร์ และคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นอินนาเพเซอร์ครับที่เข้ามา ผมมองว่าเพเซอร์เจอ OKC เนี่ย ดูแล้วชื่อชั้น ดูแล้วฟอร์มการเล่นอาจจะดูที่ทางด้าน OKC ดีกว่า แต่ในรายละเอียดเนี่ย ผมมองว่าอินนาเพเซอร์สู้ได้แน่นอนครับ สวัสดีครับหนึ่งตัวเลี้ยงหนึ่งตัวชัวร์เนี่ย เอาไปเลย มีใจก็ตามมา ปิดฉากเกมนี้ที่เกมที่ 5 ให้ต่อวิทยาด้านโอคลาโฮมา Thunder ซิตี้จะเปิดเพย์คอมเซ็นเตอร์ครับ ไล่อัด ไล่ยำมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟที่เข้าชิงชนะเลิศ 2 ปีติดได้ อกหักอีกครั้งหนึ่งครับปีนี้สำหรับทางด้านมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟสวนจัดขัดใจสวน ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกับแนวทางที่ไผ่คิดไว้ให้วันที่ 9 จะไปถึงหรือเปล่ามาว่ากันในวันพรุ่งนี้ครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ